สวัสดีครับหอยยามหำตรงครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งควาย ควายท้องเนาะพี่น้องเนาะท้องสี่เดือนนะครับตัวนี้ครับเนี่ยให้ลูกสาวเป็นผู้จับให้นะครับเนาะ โอเคไหมหนู โอเคไหม <laughs> เริ่มจะไม่โอเคแล้วจับไว้จับไว้เออเนี่ยครับผม ความสูงร้อยสามสิบสามบวกลบนะพี่น้องเนาะร้อยสามสิบสามบวกลบสถานะตอนนี้เพิ่นท้องสี่เดือน ท้องสี่เดือนกับอ่าหยกมงคลนะครับหยกมงคล เอกสารครบตรวจท้องให้เรียบร้อยนะครับเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเดี๋ยวเพิ่งรายละเอียดเพิ่นบัดนี้ แข้งขาถุงเท้า ขาวนะครับเนี่ยลีกีบเล็บสวยๆนะครับ หน้าตาวงเขา หน้าตาสวย แต่วงเขาเพิ่นอยากลอยทางหลังจักหน้อยนี่ครับ วงเขาลอยทางหลังเลยพี่น้องเด้อเห็นนี่เด้อนี่ครับ แต่หน้าตาเพิ่นสวย อัตลักษณ์เพิ่นชัดเจนนะพี่น้องเด้อ เนี่ยครับ ลำโตยาวนะครับ สันปลาคอคอปลาเข็งนะครับ เนี่ย ลำโตลำคิงดีครับผม เนี่ยแต่ว่าเขาเพิ่นลอยไปทางหลังนี่ครับ ถ้าผู้บ่ซีเรียสก็ เอาไปพัฒนากะโอเคเลยครับ เพราะว่าเพิ่นผสม หยกมงคลไว้สี่เดือนแล้วนี่ครับ เบิ่งกกหาง ยาวๆหางยาวๆผูหางยาวๆนะครับ นมครบสี่เต้าบ่ขาดบ่เกินนะครับ ผมเนี่ย ระวังอย่าให้เหยียบขานะลูก นี่เห็นไหมครับ ลำตัวสวยนะครับ ผม เนี่ย ส่วนราคาผมเปิดราคาเกษตรกรนะครับ ผมเปิดให้พี่น้อง ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับห้าหมื่นเก้าพันบาท ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองราคาได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับลำโตลำคิงดีๆนะครับ ผมห้าหมื่นเก้าพันบาทเนี่ย เบอร์โทรศูนย์แปดแปดห้าสามเจ็ดสี่ห้าห้าเจ็ดนะครับศูนย์แปดแปดห้าสามเจ็ดสี่ห้าห้าเจ็ด เอาสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดหมากกระแลงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะโดนๆพ้อกันเท่านึงพี่น้องหาหมื่นเก้าโทรมาเลยครับเด้อโอเคครับ สวัสดีครับ